นายกรัฐมนตรีมอบนโยบายการดูแลตำรวจเพื่อแก้ไขปัญหาการเสพติดและอาชญากรรม ด้านเทคโนโลยี พนันออนไลน์ อาชญากรรมทางเทคโนโลยีวันนี้ 1 ตุลาคม 2568 เวลา 13:30 น.ณ ห้องประชุมแจ้งยอดสุขชั้น 3 อาคารศูนย์ฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร และสวัสดิการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เขตปทุมวันกรุงเทพ นายอนุทิน ชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มอบนโยบายแก่ข้าราชการตำรวจในโครงการสัมมนาผู้นำหน่วยระดับผู้บัญชาการหรือเทียบเท่า และระดับผู้บังคับการ หรือเทียบเท่าประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 256 9 โดยมีพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จเรตำรวจแห่งชาติ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และข้าราชการตำรวจที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 338 คนแบ่งเป็นระดับผู้บัญชาการหรือเทียบเท่าจำนวน 44 คน และระดับผู้บังคับการหรือเทียบเท่าจำนวน 294 คนให้การต้อนรับและรับมอบนโยบายโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า การทำงานของตำรวจเป็นงานที่หนักที่สุด เพราะต้องเผชิญกับความกดดันตลอดเวลาบริหารจัดการเวลาส่วนตัวได้ยากอยู่กับความเสี่ยงภัย และต้องเผชิญกับความคาดหวังสัง งจากสังคมดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการดูแลทรัพยากรบุคคล ให้ได้รับความเป็นธรรมไม่ว่าจะเป็นการเบิกจ่ายสวัสดิการการพัฒนาทักษะการบริหารกำลังคน หรือการดูแลสุขภาพจิตของตำรวจทุกคน เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานที่ทำให้ตำรวจสามารถดูแลประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกันนี้ยังเน้นย้ำถึงการปรับใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้สามารถรับมือกับอาชญากรรมรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของประชาชน และร้ายแรงต่อภาพลักษณ์ประเทศรัฐบาล พร้อมสนับสนุนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยเฉพาะ การพัฒนาด้านเทคโนโลยีเพื่อแก้ปัญหาอาชญากรรม และสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ ในการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และยาเสพติดแม้ในประเทศ และกับประเทศเพื่อนบ้านงานสัมมนาครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนางานในอนาคต ช่วยเตรียมความพร้อมให้ตำรวจทั่วประเทศรับมือกับอาชญากรรมอย่างมีประสิทธิภาพหวังว่านโยบาย และแนวทางที่ร่วมกัน แลกเปลี่ยนในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการขับเคลื่อนภารกิจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการตำรวจขอให้ทุกท่านยึดมั่นในหลักนิติธรรม และบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรม เพื่อให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นหนึ่งในองค์กรหลักที่ดำรงความเป็นนิติรัฐให้แก่ประเทศ และเป็นที่พึ่งของประชาชนในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ต่อไปภารกิจสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราด้วยชีวิต